สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอาตัวยีมกันนะ ถ้าใครอยากได้ดีมก็โหลด ดาวน์โหลดอย่างเงี้ย นี่ เนี่ย Minecraft Master เข้าเลยนะ เข้ามาแล้วนะฮะ เราก็จะ นี่ นี่ ไม่ ฟรีเพย์ ถ้าผมอ่านผิดก็พิมพ์มาได้นะ map add-on skin สิ่งก่อสร้าง texture seed seed อย่าง มันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน นี่ ถ้าเราอยากได้ดี เข้า skin นะ ถ้าใครรู้ เราก็แค่เลือกมาหมวดหมู่ นี่ หนูเลือกลงมา ลงไปเรื่อยๆเลย นี่ ดีนะทุกคน ดีม เข้าไปนะ ถ้า นี่ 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 ถ้าใครยังไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ เปิดต่อการดูโฆษณา ถ้าเรากดเข้าไปนะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ นี่ ติดตั้ง skin นี้ Minecraft นะ กดไปครับ เราไม่ต้องเข้านะครับทุกคน ต้องเข้านะครับทุกคน <laughs> ตัวจริงครับทุกคน พอดีผมเคยติดตั้งมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร ติดตั้งให้ทุกคนดู โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แบตผมเหลือ 31 ใครมั่งที่เหลือ 31 เท่าผม เดี๋ยวผมอ่ะจะแอดคุณไปใน Roblox ครั้งหน้านะ แต่ตอนนี้ผมไม่มี Roblox มา ผมรอนะ ไปครับ โอเค เข้ามาแล้วนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่ะ แต่คงอัดไม่ทัน แล้วก็เข้าไปในนี้ ไม่ก็เข้าไปในตั้งค่านะ นี่ นี่ นี่คือตัวละครทั้งหมดของผม แต่ผมไม่ใช้ตัวนี้นะ อันนี้ กดเข้าไป ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ กดเข้าไป นี่ดีม ดีมนะทุกคน ฮะ นี่ดีมนะทุกคน สวมใส่เลย นี่ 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 ลบตัวละครที่คุณไม่ชอบ แล้วก็เข้ามาในดีม โอ้ ดีใจมากเลยนะครับทุกคน ที่ผมได้ดีมมาทุกคน ดีม เอาเหมือนกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะฮะ